หาดบางแสนพัทยาหาดบางแสนที่ชลบุรีไม่ใช่พัทยา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่คนไทยเนี่ยคุ้นชินมาก
อืม อืม
เป็นหาดที่คนไทยเนี่ยไปเที่ยวบ่อยแล้วก็เป็นจุดที่ใกล้กับกรุงเทพด้วยไปแป๊บเดียวถึงพอมีข่าวคราบน้ำมันแบบนี้หลายคนก็ตกอกตกใจกลัวว่าจะไปซ้ำรอยอย่างที่เราเล่าไปนะครับแต่สุดท้ายก็เก็บได้หมดแล้วหลังจากที่มีคล้ายๆกับเป็นลักษณะของยางมะตอยโ
ค่ะ
ครับ
ผล่ขึ้นมาที่หาดบางแสนตั้งแต่ค่ำคืนวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าคราบน้ำมันนี้ขึ้นมามากที่สุดในรอบ10ปีเลยนะคุณภาสพลลงพื้นที่เป็นยังไงครับ
ก็ วันนี้เนี่ยผมพยายามที่จะไปดูว่าตัวน้ำคราบน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันจะเหมือนกับที่ระยองหรือไม่
อืม
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเหตุมันเกิดตั้งแต่ คืนวันที่10 เช้าวันที่11นะที่ผ่านมา
ครับ
อืม
เนี่ยนี่คือภาพที่ลอยมันเหมือนเป็นแผ่นฟิล์ม
ครับ
นะครับแต่ก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย ก็ไม่ไว้วางใจสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องนำไปตรวจที่มาบตาพุดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ผลน่าจะออกในสัปดาห์หน้านะฮะเพราะว่าเกรงว่าน่าจะมีสารตะกั่วแล้วก็สารประหลอดเนี่ยตกค้างอยู่
อืม ครับ
นะครับส่วนที่ติดตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่อันตราย นะฮะเพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ไว้วางใจอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
คือไม่ถึงกับปิดหาดแต่ว่าห้ามงดเล่นน้ำทะเลในช่วงบางโซน
ไม่ถึงกับปิดหาด ครับ
อืม
คือตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยคุณบัญชาคุณนยาครับที่บอกว่าประมาณ7กิโลเมตรเนี่ยวันนี้ที่ผมไปสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ถึงนะฮะมันประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปจรดที่บริเวณ หาดเขาเรียกหาดแหลมแท่นตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
นะฮะตรงหาดแหลมแท่นเนี่ย มันเป็นเหมือนทิศทางลมที่มาจากแม่น้ำบางปะกงพอดี นะฮะเรียกว่าเป็นถ้าเราหันหน้าลงทะเลเนี่ยมันอยู่ทางขวามือเป็นทางทิศเหนือของหาดบางแสน
อืม ครับ
นะ ตะกอนตรงเนี้ยตะกอนน้ำมันเนี่ยมันจะพัดเข้ามาบริเวณจุดนี้
อืม
ครับ
นะฮะแต่ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บไวมาก
อืม
นะตรงจุดเนี้ยจุดที่เห็นตรงนี้นะครับตามภาพเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบกับนักท่องเที่ยว
อืม
ค่ะ
ครับ
นะเพราะนักท่องเที่ยวจะอยู่บริเวณวงเวียนบางแสน
อ่
ค่ะ
จนมาถึงซอย1ถึงซอย4ตรงนั้น
า ครับ
นะฮะ
เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับคุณวิเชียรจุงรุ่งเรืองนะครับก็ส่งทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคจังหวัดชลบุรีแล้วก็เก็บตัวอย่างคราบน้ำมันคล้ายกับยางมะตอยตัวอย่างน้ำทะเลตรงบริเวณหาดบางแสนมาทำการตรวจวิเคราะห์หาสารปนเปื้อนกลุ่มปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนนะครับแล้วก็กลุ่มสารโลหะหนักแล้วคาดว่าก็จะรู้ผลภายใน1สัปดาห์นะครับ คือทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่าจังหวัดมีความกังวลมากเป็นห่วงเรื่องผลกระทบต่อประชาชนและนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็เลยประกาศปิดหาดบางแสนบางส่วนนะครับเพื่อทำการเก็บรวบรวมคราบน้ำมันที่ไหลเข้าปนเปื้อนบริเวณหาดทั้งหมดแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบเหมือนกับที่เกาะเสม็ด แล้วก็คราบน้ำมันแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นบ่อยๆ
ค่ะ
ในหาดวอนนภาหาดบางแสนแต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มากที่สุดในรอบ 10 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเทศบาลแสนสุขร่วมกับกรมเจ้าท่าก็พยายามติดตามการลักลอบทิ้งน้ำมันนะครับมาจากเรือซึ่งจะมีน้ำมันเตาทิ้งในทะเลหาดบางแสนแล้วก็อีกกรณีหนึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีเรือขนยางมาตอยที่ท่าเรือแหลมฉบังและอาจจะมีการตกหล่นทำให้ถูกคลื่นเนี่ยซัดเข้ามาที่ชายหาดบางแสน
ครับ
ส่วนการดำเนินคดีนะคะทางนายอำเภอเมืองชลบุรีคุณเลอสันศศิพงศ์ก็บอกว่าจะให้หน่วยงานนะคะประสานกับทางภาคเอกชนบริษัทจิสด้าที่มีดาวเทียมฉายภาพบนพื้นโลกตลอดเวลาเก็บภาพทางอากาศตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งบันทึกข้อมูลคล้ายกับกล้องวงจรปิดซูมได้ขยายภาพได้ถ้าไปพบเบาะแสเรือปล่อยคราบน้ำมันแล้วก็จับภาพไว้ได้เนี่ยนะคะก็จะสามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้ ในระยะนี้ต้องดูครอบคลุมทั้งพื้นที่น่านน้ำชลบุรีฉะเชิงเทราระยองด้วยนะคะ ส่วน ภาพบรรยากาศจริงที่วันนี้คุณภาสพลลงไปดูเป็นยังไงนะไปดูสักหน่อยคราบน้ำมันปริศนา ที่เกยหาดบางแสนนะคะบอกมีกลิ่นด้วยนอกจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ยังต้องมีระยะเวลาในการ
ครับ
ครับ
ดูกันอีกสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
จะส่งผลกระทบด้านอื่นๆทั้งชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยวหรือไม่อย่างไรไปติดตามรายงานนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากพบคราบน้ำมันไหลเข้ามาที่บริเวณชายหาดบางแสนแห่งนี้นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนั้นเร่งหาที่มานะครับแล้วก็ได้นำน้ำทะเลไปตรวจสอบหาสารตะกั่วและสารประหลอดนะครับว่ายังคงมีสารพิษตกค้างอีกหรือไม่หลังจากนี้ไป 14 วันผลจะออกมานะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะครับ ผมได้สำรวจบริเวณชายหาดบางแสนแห่งนี้นะครับเราพบว่าน้ำทะเลนั้นเริ่มกลับมาใสอีกครั้งหนึ่งนะครับ และด้านหลังผมตรงนี้นะครับเราเห็นนักท่องเที่ยวนั้นกลับมาเที่ยวอย่างปกติเลยนะครับตั้งแต่เช้าเป็นต้นมา ล่าสุดวันนี้เมื่อดูจากสภาพน้ำทะเลเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วยกเว้นบริเวณแหลมแท่นที่มีคราบน้ำมันหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยแต่ไม่กระทบต่อนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบแล้วยิ่งมีแดดออกแรงๆคราบน้ำมันก็จะระเหยตามธรรมชาติไปเองในเมื่อเกิดสถานการณ์เช่นนี้พื้นที่ชายหาดที่กระทบจริงๆมีพื้นที่ไม่เกิน2 กิโลเมตรไปจรดแหลมแท่นซึ่งเป็นช่วงปลายหาดวันแรกอาจมีคราบน้ำมันไหลเข้ามาบนหาดบ้าง ทางเทศบาลเมืองแสนสุขเร่งทำการตรวจสอบและระมัดระวังเศษฟิล์มน้ำมันหรือเศษขยะเช่นเศษไม้ไผ่ของชาวประมงที่ลอยเข้ามาตามธรรมชาติและมีคราบน้ำมันติดอยู่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ให้เจ้าหน้าที่คอยเก็บพร้อมๆไปกับประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปจับต้องเพราะยังไม่รู้ว่าเป็นน้ำมันชนิดใด
เรื่องตรวจสอบที่มาเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะครับเมื่อวานนี้ทางนายอำเภอเมืองนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายท่านนายอำเภอแล้วก็ปภ.จังหวัดนะครับสิ่งแวดล้อมภาค 13 รวมถึงทสจ.ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงทางเทศบาลประสานทางม.บุรพาให้มาเก็บสภาพน้ำไปตรวจและทางสวร13นะครับก็คือมีนักวิชาการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนำไปตรวจแล้วค่าสารพิษเบื้องต้นนะครับก็อยู่ในสภาพปกติไม่มีสารพิษปนเปื้อนแต่ว่าถ้าเป็นโลหะหนักเนี่ยเราส่งไปตรวจที่มาบตาพุดอยู่นะครับทางคณะวิทยาศาสตร์ม.บุรพารับอาสาไปเป็นผู้ประสานงานนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอตรวจซึ่งจะผลเนี่ยจะได้ประมาณ 10-14 วัน แต่คาดว่าจากนักวิชาการสิ่งแวดล้อมประเมินเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะมีสารพิษตกค้างอยู่ในน้ำแล้วก็สัตว์ทะเลครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้มาก็ปลาอะไรก็ยังวิ่งอยู่ปกติยังว่ายน้ำอยู่
หมายความว่าเมื่อวาน
ส่วนคราบน้ำมันที่ติดตัวนักท่องเที่ยวในช่วงวันเกิดเหตุจะไม่มีอันตรายเพราะมีการตรวจสอบในเบื้องต้นในการวัดค่า BOD หรือค่าความเป็นกรดและเป็นด่างที่ยังอยู่ในระดับปกติส่วนค่าสารตะกั่วและปรอทยังไม่สามารถให้คำตอบได้แต่เมื่อดูจากค่าเบื้องต้นที่สอดคล้องกันแล้วยังถือว่าปกติเพียงแต่ต้องรอผลที่นำไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้ง ทางเทศบาลเมืองแสนสุขจะแจ้งให้ทราบต่อไปเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประธานแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขกลัวว่าจะได้รับผลกระทบหนักทั้งที่ไม่ได้กระทบมากอย่างที่เป็นข่าวถึงต้องปิดหาดถึง3วัน
ก็ดูข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าก็ตกใจว่าใครจะมาเที่ยวบ้านเรา <laughs> พอมาเห็นจริงๆครับตอนนี้ก็พยายามจะแก้ข่าวว่าบ้านเราน้ำใสสะอาดแล้วไม่มีอะไร
มาเที่ยวได้ตามปกติ
มาตามปกติแล้วครับ
ตั้งแต่เช้าที่ผมลงพื้นที่มาเนี่ยก็เห็นมีนักท่องเที่ยวก็เที่ยวกันปกติลงเล่นน้ำกัน
ครับครับ ครับเล่นได้หมดตลอด
แบบไม่กลัวแล้ว
ไม่มีน้ำมัน
จากการวิเคราะห์ในเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่คราบน้ำมันที่ไหลเข้ามาน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วแล้วมีการลักลอบนำมาทิ้งเพราะว่าพบมีการขนถ่ายน้ำมันตามเส้นทางเกาะสีชังคาดว่าจะเป็นกลุ่มนี้หรือไม่ต้องรอผลการตรวจสอบจากตำรวจน้ำศรีราชาล่าสุดเทศบาลเมืองแสนสุขได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเครื่องขยายเสียงและผ่านทางเนชั่นชาแนลว่าสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วส่วนโซนแหลมแท่นต้องรอดูวันนี้อีก1วันว่าคราบน้ำมันจะหายหมดเป็นปกติหรือไม่ต้องรอดูช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดอีกครั้ง อเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรรายงานครับ
ครับ
เห็นบรรยากาศแล้วนะเที่ยวกันนั่งเรือ กล้วยแต่ตะกี้ไม่ใช่เรือกล้วยก็เล่นกันตามปกติ
ครับ
บานาน่าโบ๊ท
ครับ
บานาน่าโบ๊ทนะฮะ
นะคะก็ยังท่องเที่ยวยังปกติอยู่แต่ก็จริงๆห่วงเรื่องความสะอาดด้วยเหมือนกันนะคะบางแสนเมื่อกี้ดูกันอยู่นะ
ปกติอยู่ ถูกต้องก็ยังเห็น มีขยะบ้างแต่
ค่ะ
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่เก็บทุกวัน
ค่ะ
แต่ ก็ยังมีอยู่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมพัดเข้ามาด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากจะให้เล่นน้ำในตอนนี้เพราะว่ากลัวว่าจะมีสารปนเปื้อนพวกโลหะหลักโลหะหนักแล้วก็พวกสารปรอทขณะเดียวกันทางผู้ประกอบการตรงแถวๆหาดบางแสนนะครับก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเพราะว่ามีเรือเข้ามาขนถ่ายน้ำมันเนี่ยกลางทะเลบ่อยมากแล้วก็จะมีปัญหาของการรั่วไหลของน้ำมันบ่อยแม่ค้าเนี่ยเขาเจอมาหลายครั้งแต่ก็ไม่มีการจัดการกันอย่างจริงจังสักที
ครับ อืม อืม ครับ
ก็เลยว่าถือโอกาสแบบนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดที่มันไหลขึ้นมาบนหาดแล้วเยอะที่สุดในรอบหลายสิบปีเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องจัดการเอาจริงเอาจังเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะอ้าว